สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะคะแล้วก็ขอความกรุณานะเม้นรับพรด้วยความสุภาพนะคะขอให้เกียรติหมอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหมอด้วยเนาะเพราะมันเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกบางทีมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงเลยกับคุณก็ได้ในชีวิตคุณนะคะหรือมีบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่หมอบอกหรือการดูดวงนะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะขอให้ลูกดวงนะทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ทุกครั้งขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงเนาะสิ่งที่หมอบอกคือเป็นมาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรนะคะสิ่งที่หมอบอกมันเป็นได้ทั้งคนรักคู่ครองครอบครัวพ่อแม่นะคะบุตรหลานนะสิ่งที่หมอบอกหรือว่าแม้แต่วิบากกรรมในอดีตชาติของคุณที่ติดตามอยู่ณตอนนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะคือเราหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระคิดดีทำดีทุกวันนี้ท่านให้อภัยหรือว่าอโหสิกรรมให้เราแล้วหรือยังนะคะเรามาดูในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะพยายามตั้งจิตอธิษฐานและลึกถึงสิ่งที่ดีๆนะคะคุณงามความดีของเราไว้นะคะขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำในการเล่าเรื่องครั้งนี้นะ อธิษฐานจิตดีๆค่ะเดี๋ยวหมอขออนุญาตจับไพ่สักครู่นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องหรือสื่อเนาะสิ่งที่หมอบอกมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างหรืออะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆวันนี้นะคะ เม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้เลยนะคะทิ้งไว้กับหมอนะ ไม่ต้องรับไปเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้นะคะเจ้ากรรมนายเวร ที่เราเคยกระทำกับท่านไว้ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันนี้ก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นก็ได้นะคะเราคิดดีปฏิบัติดีอยู่ในศีลในธรรมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระมากขึ้นหรือว่าจากอารมณ์ใจร้อนผีผามใจเย็นลงนะคะท่านลดละโทษหรืออโหสิกรรมให้เราแล้วหรือยังหรือบ้างอะไรบ้างนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะหรือสิ่งดีๆที่มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามาดูกันเลยสิ่งที่หมอบอกค่ะไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะ เราเคยนะคะโดนโกงในด้านของการเงินนะคะถูกคนรักหักหลังนะคะคนรักหักหลังคนในครอบครัวเอาเปรียบในไพ่ใบนี้การคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมเราเนี่ยเอาเปรียบหรือแทงข้างหลังเรามันเป็นได้ทั้งคนรักคนในครอบครัวหรือว่า คนที่เรารู้จักมักจีเป็นเพื่อนที่เราสนิทกันนะคะโดนสวมเขาในด้านความรักอันดับแรกนะคะเนาะเดิมสวมเขาในด้านความรักโดนเอาเปรียบในเรื่องการเอาเปรียบในด้านการงานนะคะหรือการมีปากมีเสียงบางทีเราทำงานดีเต็มที่เขายังมองว่าเราไม่ดีสิ่งที่หมอบอกนะคะบางทีพอเห็นเรามีอันจะกิน หน่อยนะคะหรือขยับขยายนู่นนี่ด้านได้ชีวิตมีอะไรที่จะดีขึ้นเริ่มเบียดเบียนหรือมาทางด้านคำพูดพูดจาให้ร้ายป้ายสีเราอะคะเอารัดเอาเปรียบเราหรือพูดทำให้เรารู้สึกเสียหายอะค่ะตามมาบางทีคุณอาจจะไม่ได้ยินกับตัวคุณเองแต่คุณอาจจะมีคนที่ได้ยินหรือมาบอกคุณอีกทีนึงเพราะตอนแรกคุณอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนมีความกังวลนะคะหรือมันเกิดมีการมีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทกับคนในบ้านคนในครอบครัวได้สิ่งที่หมอบอกนะตอนนี้สุขภาพร่างกายคุณจะแย่นะคะจะเริ่มดีขึ้นรักษาเจอยาดีหมอดีนะคะสิ่งที่หมอบอกลึกบวกกับการคุณปฏิบัติถือศีลนะคะ ภาวนากินเจก็ได้ที่หมอบอกหรือทานมังสวิรัติทุกวันของวันเกิดคุณก็ได้ สิ่งที่หมอบอกเนี่ยคุณปรับปรุงตัว ทำให้ตัวเองสุขภาพร่างกายดีขึ้น แล้วเทวดาทวยเทพประจำสังขารร่างกายคุณนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เล็งเห็นนะคะ คุณงามความดีที่คุณทำเนี่ยอะไรที่คุณติดขัดในด้านกลโกง การโดนหลอก การโดนเอารัดเอาเปรียบเนี่ยคนไม่ดีท่านจะดีดออกไป คุณก็จะกลับมามีกินมีใช้นะคะ ถามว่าถ้าเกิดมีภาระหนี้สินตอนนี้ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนนะคะ จากหน้ามือ มันจะดีมากขึ้น มันเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันจะเริ่มกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้ดีขึ้น อะไรที่เราเห็นปุ๊บ คนที่เราคบแล้วรู้สึกเขาไม่จริงจังจริงใจกับเรา เราจะตัดจบทันที เราจะไม่พูดอะไรมากมาย หรือว่าไม่เยินเยอะนะคะ ที่หมอบอกเนาะ คิดดีทำดี ในไพ่ใบนี้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษา แต่ขอให้คุณอยู่ในคุณงามความดีหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระไป ใครจะมองว่าเราอยู่ในศีลในธรรมหรือใครจะมองอะไรหรือดูถูกเราปล่อยช่างเขาที่หมอบอกเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาอโหสิกรรมให้คุณแล้วนะคะ ในวันนี้เขามอบสิ่งดีๆให้คุณ คุณกลับมามีกินมีใช้นะคะ ไม่ขาดสายเนาะสิ่งที่หมอบอกอาการที่เจ็บป่วยอยู่ก็ทุเลาเบาบางลงมีโอกาสรักษาหายนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่หายมีโอกาสรักษาหายแต่ขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพร่างกายคุณด้วย พักผ่อนให้เพียงพอนอนหลับให้เพียงพอออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์ที่หมอแนะนำแล้วก็ทำตามที่แพทย์ท่านสั่งในการทานยานะคะ อย่าขาดอย่าดื้ออย่ารั้นที่หมอบอกนะคะ มีแค่นี้เองเจ้ากรรมนายเวรนะท่านลดละโทษและให้คุณแล้ว แต่คุณต้องกลับตัวกลับใจคือทำอะไรที่อยู่คุณงามความดีอะค่ะสั่งสมสิ่งความดีไปเพราะว่าสิ่งที่หมอบอกเนี่ยหมอจะบอกอย่างหนึ่งว่าต่อให้ผู้คนไม่เห็นแต่ผีสางเทวดาท่านรับรู้หรือเห็นในการกระทำของเราเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ คิดดีทำดีเข้าไว้สิ่งดีๆมารอเราอยู่ การเงินการงานนะคะ จะไปทิศทางที่ดีราบรื่นผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ใครที่เรียนจบมาแล้วหรือการงานอาจจะมีการเพิ่มพูนความคิดความอ่าน อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสอบในเรื่องการงานนะคะ คุณมีโอกาสได้รับชัยชนะนะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็มีโอกาสอาจจะได้ศึกษาต่อหรือเรียนเพิ่มเติมในด้านสายการงานที่คุณทำหรือว่าเทคนิคการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรใหม่ๆในสายงานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ก็ได้ คุณมีโอกาสจะเห็นชัด อาจจะลงมือไปแล้วในบางกรณี หรือบางคนกำลังจะลงมือใน 2-3 เดือน ไปได้เลยไปให้สุดที่หมอบอกค่ะ ใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับเรา มันจะแพ้ภัยตัวเองนะคะ ขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ หมอก็ขอให้การอโหสิกรรมครั้งนี้ของเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามตัวคุณมาเนี่ยให้คุณมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีประสบความสำเร็จนะคะ คิดดีทำดีสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรการลงดินกรวดน้ำทุกครั้งเนี่ยมันจะเป็นผลบุญโดยตรงและเร็วสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอุทิศให้ท่านหรือเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะเป็นการบริจาคผ้าห่อศพโลงศพอาหารนะคะ น้องหมาน้องแมวเนี่ยคุณทำได้เลยไม่ต้องขาดช่วงนี้ปฏิบัติได้ต่อเนื่องแล้วก็เติมน้ำมันตะเกียงถ้ามีโอกาสก็บริจาคน้ำเยอะๆนะคะ การเงินจะได้ไม่รั่วไหลไม่ขาดสายเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ คิดดีทำดีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังนะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินแล้วขอให้เจอคนรักที่ดีคู่ครองที่ใช่นะคะ อะไรที่มันไม่ใช่มันจะหลุดพ้นจากชีวิตเราไปแล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าขึ้นนะที่ดีขึ้นกว่าเดิมที่หมอบอกนะคะ ขอให้มีบ้านมีรถมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะคะ ใครที่มีแล้วก็รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ